เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่4มิถุนายน2568มาเบิ่งมือวันจันทร์ที่2กันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออก119เลขล่างก็คือ31ครับพี่น้อง เลขล่าง31ของช่างคมนี่เขาตะเลขวิ่งพี่น้อง จับคู่บ่เขาเลขวิ่งเขา3เด้อพี่น้องเด้อ เขาตัวร่องเพราะว่าพอสร้างเพิ่นไปเน้น4เขาตัวร่องคือ3จับคู่บ่เขาพี่น้อง ตามกันต่อพี่น้อง วันพุธ ที่4 68วิ่ง บนล่าง เดี๋ยวได้พี่น้อง หอมทุเรียน
ครับผม
ฮัลโหลพ่อสร้างกัน ขอลาวพัฒนาแน่
ครับผม
ที่ผ่านมาวันที่2เขาตัวเลขวิ่งเนาะ
ครับ
เลขมีแต่หนึ่งหนึ่งบนหนึ่งล่าง เฮ็ดงานนะบ่
กำลังออกไปครับ
โอ้แสดงว่าอยู่เงี้ยนตัวนี้
ครับ ฮะ เติมเงิน
เอาเลขวิ่งพอสร้าง
วิ่ง2กับ3
2กับ3เลขติด
6 7 8
6 7 8จับคู่
2 6
2 6
2 7
2 7
2 8
2 8
3 6
3 6
3 7
3 8
ครับผม 9 3 6
9 3 6
7 2 8
7 2 8
วิ่งรัก3
โอ้เลขวิ่งนี่เน้น3เนาะ
ครับผม 36 กับ38
36 38
936 3ตัว
936นี่เป็นตัวเน้นเนาะ
ครับผม728เป็นตัวรอง
โอ้728เป็นตัวร่อง
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็2กับ3เน้น3เนาะ
ครับผม
เลขติดเลขประกบนี่แม่น6 7 8
ครับ
จับคู่ก็คือ26
ครับ
27
ครับ
28
ครับผม
36 37 38เนาะ
ครับ
เน้น36กับ38
เติมเงิน เติมแล้วอ่ะ เติมละ
อ่ะพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อสร้าง งวดวันพุธ ที่4 มิถุนายน 2568ช่างคมตำลาวครับ ก็คืออ่านไปสองรอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็วิ่ง2กับ3น่ะ งวดที่แล้วก็คือ เขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่ง จับคู่บ่เขาเนาะพี่น้อง นี่ไหม จับคู่กับพิจ37 38 39เลขบัตรออก31แต่ว่าเลขวิ่งเข้า3อยู่พี่น้องงวดนี้เพิ่นก็ยังมา2กับ3เพิ่นมันเน้น3บัดนี้ มาเนี่ยที่พี่น้องเลย3มือแรกนี่3มือแรกนี่มาก เป็นไงพี่น้องมักน้ำเพิ่นบ่มักน้ำพอสร้างบ่ คันมักกะจัดได้พี่น้องได้อคันบ่มักกะผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่าน ขอบคุณขอบคุณพอสร้างเทียหนึ่ง ขอให้พี่น้องเฮา มันมานกัน ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม